การบันทึกเรื่องราวต่างๆในทุกการเดินทาง ย่อมเป็นบทเรียนที่ดีเสมอ จนบางครั้งเมื่อเราได้มีเวลานึกถึงและทบทวนกับมัน ผมเชื่อว่าใครหลายคนคงมีความสุข อย่าหยุดเดิน แม้พวกเราตอนนี้ต้องเผชิญกับโรคร้ายที่ผมไม่อยากพูดถึง แต่ผมอยากให้ทุกคนพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปด้วยกันเหมือนผม โลกกว้างใหญ่ใบนี้ยังมีสิ่งต่างๆรอคอยอยู่มากมาย และคงจะเป็นอย่างที่มีคนเคยบอกไว้ว่า ถ้าโลกนี้มีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะ การเดินทางคือคำตอบ